สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ EP ที่ผ่านมา EP นี้เป็น EP ที่ 26 แล้ว หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับรายการเซียนความรู้นะคะ by ครูปิ่นนะคะจากบ้านครูปู้เดอะติวเตอร์เช่นเคย วันนี้เราจะมาอยู่ในเรื่องของ writing and saying dates นะคะก็คือการเขียน นะคะแล้วก็การอ่านวันที่ เด็กๆคงงงว่ามันยากยังไงการเขียนวันที่นะคะ ซึ่งในแบบอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีการเขียนวันที่เนี่ยไม่ได้เหมือนกับของเรา ตัวเลขก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าการเขียนวันที่เนี่ยเขาจะใช้ ordinal number ค่ะ ก็คือเป็นลำดับที่นะคะ เป็นตัวเลขที่ไม่ใช่ cardinal 1 2 3 4 5 ไม่ใช่นะ เขาจะใช้เป็น ordinal number ค่ะ ซึ่งการเขียนวันที่ก็มี 2 แบบ British style กับ American style British style นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ D D M M Y Y หมายถึงว่าเอาวันขึ้นก่อนค่ะ day ตามด้วย month แล้วก็ตามด้วย year นะคะ อันนี้คือแบบ British style นะ อ่ะ เรามาดูแบบ British style กันบ้างเขียนยังไง ข้อที่ 1 ค่ะ เขาบอกว่า 25/2 2011 เนี่ย what's the date นะคะ ก็คือเขาบอกว่ามันคือการเขียนวันที่แบบไหนได้บ้างนะ อ่ะ มาดูข้อ 1 ค่ะ The 8th of January อ่ะ อันนี้อ่านว่า 2011 นะคะ 2000 ที่แปลว่า 2000 and 11 ก็คือ 11 2011 นั่นเองนะคะ เขาบอก the 8th the 8th ในที่นี้แปลว่าลำดับที่ 8 นะคะ of January ก็คือมกราคม เห็นไหมคะว่าเขาจะใช้ ordinal number เขาไม่ได้ใช้ eight ธรรมดานะคะ ไม่ใช่ eight เป็น the eighth นะคะอ่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ the 25th of February 2011 ข้อที่ 3 ค่ะ the 25th of February 2011 และข้อที่ 4 ค่ะ the 28th of February 2011 นะคะอ่ะ ข้อไหนคะ เด็กๆคิดว่าข้อไหนถูก เรามาดูกันนะ 25 เดือน 2 ก็คือเดือนกุมภานะคะ แล้วก็ 2011 นะคะ ข้อไหนเอ่ย ตอบข้อ 3 ค่ะ 25 อย่างนี้นะคะ 25 นะ ก็คือเราจะใช้ลำดับที่ 25 เขียนแบบนี้นะคะ เราจะไม่ได้ไปใส่ th ตรงข้างหลัง 20 นะคะ แต่เราจะใส่ th ตรงข้างหลัง 5 fifth <laughs> ขอโทษค่ะ fifth นั่นเองค่ะ จึงจะได้ว่า the 25th of February 2011 ค่ะ ค่ะ มาที่ข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 ก็บอกว่า the first of December blank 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 นะคะ แล้วก็ให้วันที่แบบรูปย่อมา อันนี้เป็นแบบ British style นะคะ ก็คือ D D M M Y Y นะคะ เอาวันขึ้นก่อนนะ ตามด้วยเดือนนะคะ แล้วก็ปีอันสุดท้ายนะคะ แบบนี้นะคะจะเป็นแบบอังกฤษสไตล์สไตล์อังกฤษนะคะ อ่ะ แบบนี้นะ ดังนั้นค่ะ เขา blank มาให้เราอ่านคศ อ้าว 1998 เราจะอ่านว่ายังไงดี เมื่อกี้ 2011 เราอ่านว่า 2011 ใช่ไหมอ่าน เพราะฉะนั้นค่ะ คศอันนี้เราจะอ่านว่ายังไงบ้างค่ะ ข้อที่ 1 1098 ข้อ 2 1090 ข้อ 3 ค่ะ 1998 และข้อ 4 1998 นะคะ เราจะอ่านว่า 1998 หรือเปล่าในภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ หรือเราจะอ่านว่า 1998 อ้าว อ่านยังไงดี 1 2 3 หรือ 4 คะ ให้เด็กไทยกันเล่น ๆ ค่ะ ตอบข้อ 4 นั่นเองค่ะ เวลาอ่านนะคะ เราจะอ่านจับคู่นะ 1998 เราจะอ่านจับคู่นี้ค่ะ อ่านด้วยกันและคู่นี้นะคะ อ่านด้วยกัน จึงได้ว่า 19 19 นะคะ ที่แปลว่า 19 98 นะคะ ก็คือ 98 นะคะ 1998 เวลาอ่าน 1998 ไม่เหมือนของไทยนะ เขาจะอ่านว่า 1998 นะคะ ดังนั้นค่ะ ข้อนี้จะได้ว่า the first of December 1998 นะคะ นั่นก็คือวันที่ 1 ของเดือนธันวาคมนะคะ ธันวาคม คศ 1998 นั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาดูในส่วนของข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 ให้มาอีกแล้วค่ะ 7 14 1488 what's the date นะคะ ทีนี้ค่ะเขาให้เป็น M M D D Y Y มา ก็คือเอาเดือนขึ้นก่อนนะ อันนี้เขาเอาเดือนขึ้นก่อนค่ะ ตามด้วยวันแล้วก็ตามด้วยปี อันนี้จะเป็นแบบอเมริกันนะคะ เขียนแบบนี้ก็ได้ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เอาวันขึ้นจะเป็นแบบอังกฤษนะคะ อ่ะ มาค่ะ เราจะเขียนว่ายังไงดี ข้อที่ 1 ค่ะ June the 11th 1488 อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่า 1488 นะคะ ก็คืออ่านสองคู่นะคะหนึ่งคู่แล้วก็อีกหนึ่งคู่นะคะ อ่ะ นี่นะ เวลาอ่านคอสอนะคะ อ่านแบบนี้รวบกัน แล้วก็อีกอันนี้รวบกัน อ้าวมาค่ะ หรือข้อที่ 2 ค่ะ June the 14th 1488 หรือข้อ 3 ค่ะ July the 11th 1488 แล้วก็ July the 14th 1488 อ่ะเยอะไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นค่ะ เดือนที่ 7 คือเดือนกรกฎาคม กรกฎาคมภาษาอังกฤษคือ June หรือ July คะ คือ July นะคะ ข้อ 1 กับข้อ 2 จึงตัดทิ้งไปเลย เพราะว่า June คือเดือนมิถุนายนนะคะอ่ะดังนั้นค่ะ วันที่นะคะ เป็นวันที่ 14 ก็ต้องเป็น the 14th อย่างนี้นะคะ ต้องเติม th ด้วยค่ะ ดังนั้น the 11th จึงเป็นวันที่ 11 ไม่ถูกต้องตัดทิ้งไป ข้อนี้จึงตอบข้อ 4 นั่นเองค่ะ July the 14th 1488 นะคะ ค่ะ มาดูข้อที่ 4 กันนะคะ ข้อที่ 4 เขาบอก the 31st of December 2015 นะคะ was the date นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบอเมริกาอังกฤษสไตล์ British style นะคะ ก็คือเอาวันขึ้นก่อนเหมือนเดิมนะ ทีนี้ค่ะ เรามาดูกันใน choice นะคะ จะเห็นว่าทุก choice เนี่ย ข้างหลังเหมือนกันหมดเลย ก็คือ December 2015 นะคะ เหมือนกันเลย แต่สิ่งที่ต่างกันคืออะไรคะ สิ่งที่ต่างกันก็คือตรงนี้ค่ะ รูปย่อตรงนี้นะคะที่มีความต่างกัน พวกนี้นะคะ st เนี่ยย่อมาจาก first นะคะ แปลว่าลำดับที่ 1 ค่ะ nd ย่อมาจาก second นะคะ แปลว่าลำดับที่ 2 rd ย่อมาจาก third นะคะ ที่แปลว่าลำดับที่ 3 ส่วน th เนี่ยเขาจะใช้กับลำดับอื่นๆนะคะ ที่เป็นตัวลงท้ายไง อ่ะนะคะ ทีนี้เนี่ย 31 นะคะ เราจะต้องใช้อันไหนดี จะเห็นว่า 31 เราไม่ได้ใช้ 31 นะ เราใช้ 31st ค่ะ อ้าว พอนี่มีคำใบ้อยู่ตรงนี้แล้ว เราจะใช้ข้อไหนดีคะ ตอบข้อ 1 นั่นเองค่ะ เราก็จะใช้ตามคำอ่านที่เขาให้ไว้เลย มันลงท้ายด้วย first ค่ะ ก็จะต้องใช้รูปย่อของ st มาใส่ในการเขียนวันที่ตรงนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อที่ 5 กันนะคะ May blank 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 อันนี้อ่านว่า 1978 นะคะ was the date นะ อันนี้ก็คือเป็นวันที่ 5 นะคะเดือนที่ 5 วันที่ 11 1978 นะ อันนี้เป็นแบบ American style นะคะ ก็คือเอาเดือนขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยวันนะ แล้วก็เป็นปีนะคะอ่ะเดือนขึ้นก่อน จะเขียนไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็วันนะ แล้วก็ตามด้วยปีค่ะ อ่านเหมือน B เลยอะ่ะ โอเคค่ะ May คือเดือน 5 นะคะ พฤษภาคม เขาเว้นเอาไว้ค่ะ เขาบอกเป็นวันที่ 11 ดังนั้นค่ะ วันที่ 11 เราจะใช้ตัวย่อไหนดี อ้าว มันลงท้ายด้วย 1 ใช่ไหม เด็กๆตัด 2 กับ 3 ทิ้งไปเลยค่ะ เนื่องจากND เนี่ย เราจะใช้กับอันที่ลงท้ายด้วย 2 RD จะใช้กับ 3 ถูกไหมคะ ส่วน first เนี่ย เราจะใช้กับอันที่ลงท้ายด้วย 1 อันนี้ th คือคำทั่วไปที่ไม่ใช่ 1 2 3 4 นะคะ เราจะใช้อันไหนดีให้เด็กๆทายค่ะ อ้าว ตอบข้อไหนดีคะ ตอบข้อ 4 นั่นเองค่ะ 11 นะคะ eleventh นะคะ เขาเขียนเป็นอย่างนี้ค่ะ the eleven E L E V E N T H นะคะ the eleventh นะคะ ไม่ใช่ลงท้ายด้วย st ไม่ใช่เป็น the eleventh first อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นค่ะ 11 ที่เป็น st จึงใช้ไม่ได้เช่นกันค่ะ
จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหม สามารถติดตามพวกเราได้ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับ หากอยากให้เราพัฒนาปรับปรุงคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ และพบกันใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ